เฮ้ย ทอง เจ๊ครับ กระสอบนี้ขายเท่าไหร่ล่ะครับ
โอ๊ยกระสอบนี้ไม่ได้มีคนจองแล้ว
เจ๊เอากระสอบนี้ให้ผมเถอะแล้วค่อยเอากระสอบอื่นให้เขานะ
โอ๊ยต้องขอโทษทีหนุ่มไม่ได้จริงๆกระสอบนี้เขาจะเอาแต่ยี่ห้อเนี้ย แถมยังให้ราคาสูงกว่าปกติด้วยนะ
อะไรนะ ให้ราคาสูงกว่าปกติอีกเหรอ ไหนอะเจ๊ไม่เห็นมีใครเลย เอานะขายให้ผมเถอะ
โอ้ยไม่ได้จริงๆ
เจ๊ มาจ่ายค่าข้าวสารค่ะ
น้องน้องน้อง ขายกระสอบนี้พี่เถอะนะ
ไม่ได้ นี่ค่ะ
น้องน้องนะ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 คือแม่พี่ชอบกินตานี้นะ ให้เยอะนะ
ไม่ได้ค่ะข้าวกระสอบเนี้ยฉันจองไว้ละนี่ค่ะ 2,000
เจ๊ 5,000
ฉันให้ 6,000 เลยค่ะเจ๊
10,000 จบนะ
เฮ้ย
อ่ะเอาไปเลยโอเค
ได้ไงอ่ะข้าวกระสอบนี้ฉันจองไว้แล้วนะเฮ้ยฮะกลับมาก่อนสิ
บ๊ายบาย
กลับมาสิ กลับมาก่อนสิ โง่จริงๆ
เสร็จไปอีกราย ป่านนี้คิดว่าเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วมั้ง
แกจัดการต่ออีกรายนึงเลยจะได้รวยๆ
ยิ้ม ยิ้ม
อะไรพี่ หนูใช้ให้พี่ไปซื้อข้าวสารไม่ใช่เหรอ
พี่ซื้อมาแล้ว ตั้ง10,000แต่ว่าพี่ทิ้งไปละ
พี่ซื้อข้าวสารบ้าอะไรตั้ง10,000ข้าวดูไบเหรอทำไมแพงขนาดเนี้ย
เออนะดูนี่ก่อน นี่ นี่
ทอง นี่พี่ไปเอาทองมาจากไหนอะ หรือว่าไปโกงเขามา
เอ้ยพี่ไม่ได้โกง ทองนี่อยู่ในข้าว พี่ซื้อกันแบบถูกต้องตามกฎหมาย
งั้นแน่ แล้ว พี่คิดว่าทองนี่ มันจะได้สักเท่าไหร่เหรอ
ก็ต่ำๆในสัก 4-5 ล้าน
ฮะ
เราไปขายทองกันเถอะคุณนาย
ได้เลยค่ะคุณผู้ชาย
ไปกันเถอะ ผมขายหมดนี่เลยครับ
ทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
ทำ หมายความว่าไงล่ะครับผมทำอะไร
อย่าคิดว่าฉันโง่เหมือนพวกแกนะ กล้ามากเลยนะเอาทองปลอมมาหลอกขายฉัน
อะไรนะคะ ทองปลอม พี่ดูดีๆหรือยังคะ
ยังจะมาเสแสร้งอีก ฉันจะจับพวกเธอส่งตำรวจ
ไปลุก เฮ้ย อะไรวะ
เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้หรอก เพราะฉันลองไปแล้ว
พี่ผมขอโทษนะพี่อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นทองปลอมอ่ะ
แก้ตัวก็ไร้ประโยชน์ รอคุยกับตำรวจแล้วกัน
ยังไงวะ เอ้ยพี่ปล่อยไปเถอะครับพี่ ร้านนี้แหละครับคุณตำรวจที่ผมได้ทองมา ผมว่ามันต้องหลอกพวกเราแน่
นั่นไงคะ มีคนใส่ทองปลอมลงไปแล้วค่ะ
จะหลอกสักเท่าไหร่ดีนะ สักสอบละ8,000ดีไหม
โอ้ย 4,000 ก็พอเวอร์ไป
ใจเย็นก่อน ดูสถานการณ์ก่อน
โอ้
ถุงนี้เท่าไหร่คะ
4,000 บาทค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
หยุด ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว พวกแกมีกันกี่คน พูดมาซะ
คุณตำรวจพูดเรื่องอะไรคะ อะไร มีกันกี่คนอะไร
นั่นน่ะสิ
ก็ที่พวกแกหลอกชาวบ้านไง หลอกไปได้กี่คน สารภาพมาซะ โทษหนัก จะได้เป็นเบา
นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ที่คุณยอมซื้อข้าวสารในราคาที่สูง ก็เพราะไม่ใช่มีทองอยู่ข้างในเหรอ
คือ
นี่มันทองปลอม
อะไรนะ ทองปลอม นี่พวกแกแอบใส่ทองปลอมเข้าไปเพื่อจะหลอกขายฉันในราคาสูงๆใช่ไหมคุณตำรวจจับพวกมาเลยค่ะ
พอเถอะ พวกคุณก็เหมือนกัน พวกความโลภของตัวเองเท่านั้น จะโดนหลอกได้ง่ายไง
ขอโทษค่ะ
พวกคุณทุกคน ตามผมไปที่โรงพัก ไป เชิญครับ
แกนั่นแหละ
ตัวดีเลย